อืม ตื่นมาเห็นแต่หน้าแดด สบายดีทุกคน พอไปแล้วล่ะ พอไปปล่อยงัวบอก สบายดีที่ทุกคนทุกท่าน เอ้ย ลอยพอมึงได้ลอย ลอย ไปอัดน้ำ สบายดียามเช้าพี่น้อง หกโมงกลัวๆหน่อยๆพี่น้องเอ้ยเขาสู้ขวดหนึ่ง หัวที่สองกำลังข้าง หาคนงานสิมาลูกกะพี่น้องลกมือนี่กับมืออื่นเนาะจักสิได้บ่ได้พี่น้องเอ้ยลูกกะก็ได้ ช่องพอลูกลงลูกกะได้จักหมัดแต่เนาะ เฮ็ดกินหยังเนาะพี่น้องเอ้ย ยามเช้านี่ เด็กกะน้อยกะโคตรงามเลยดำกะใหญ่เบิดพอดีเลย แม่บักดำกะว่ามื้ออื่นสิมาว่าซั่น มื้อนี้อีกไปทางอื่นซะก่อนมื้ออื่นสิมาลก มื้อฮื้อกะดำพี่น้อง โอ้น้ำก็แห้งลงแห้งลงแล้ว ยันบ่ทันน้ำทันนายยันได้ดูดใส่อยู่ จักสิมีคนงานหรือบ่พี่น้องเอ้ย มาลกกะให้ก็ได้ สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าๆ แดดพี่น้องแดดแต่เช้ามัน บ่เห็นหอดหึ่งนะบ่เห็น มองหน้าเจ้าของ โอ้อีหล่าก็มัดเองเป็น บ่
ฮะ
มัดเองก็เป็น
บ่
ฮะ
อีหอยเฮาหมัดเลย เฮาก็ได้หมัดเดียว
เป็นได้เฮ้ยน้ำนะเฮ้ย จะเป่งน้ำถิ่มบ่นี่นะ
อีบ่เป็นหนังงงอยู่ มันโลกยากมองบ่ไม่หนามนะ
เออมันก็ธรรมดาเลย
ก็ว่ามันน้อยบ่ได้น้อยมันมามัดอยู่ที่
เอามันก็บ่ได้น้อยไผสิว่าน้อย
อีแม่แล้วบ่เอาตังค์มา
มีแต่เจ้าแล้วว่ากะน้อย
มันขาดนะ บ่แม่นน้อยมันขาด
มัน มันกำลังกินผุยเฮ้ยคือกะบ่าวฮิปนั่นแหละ คือกันกับกะ
ลุงแล้ว
คือกันกับกะบ่าวบอยมันกำลังขะมันกำลังสิกินผุยอ้าเข่ายังเฮ้ยนี่นะ
เหี้ยขาว
ข่อยมันคือยองแนวนี้ตัวนี้นะ
งามมาก
แม่นติอีเตี้ยขาว
สบายดีพี่น้อง นี่เฮลานี่ก็ดึงมาแล้วนี่ พอพอ
ช้อนลูกมัดกะ
มันเฮียนมากแล้วเนาะ
จักสิได้ไผมาเหมือนเจนาแดงก็มาเมื่อวานเฮาว่าบ่ได้ให้ลูกให้มามื้อนี้
นี่พอแนมดู
อืม
เห็นอะไร
เจนาแดงว่าสิมาลูก
อยู่ข้างพูน
นี่แหละ
จับขึ้นนี่นะนี่มาอยู่ข้างสิมึงถนัดข้างไหนเดี๋ยวนี้
จัก
ถนัดข้างขวาก็อยู่นั่นนี่
ไผบ่สิเอาอันหากะมาทางนี้สิมัดกะ
นี่ถนัดข้างขวาก็มาอยู่นั่นนี่จับขึ้นมาซ้ำนี่ บ่เป็นเสียมันหัก
ข้างบ่เขาว่าอยู่ได้อห่ะหนึ่งข้าวสองหวด
เออมันบ่พอมัดซ้ำ
หนึ่งทางคนงานหักสิบ่มีผู้ใด
โอ้ยหลายไป
อืม โอ้ยสิเฮ็ดหัวเดียวก็มันสิหลายโพด กะนะ <laughs> กะน่ะสิเหลือนะ กะโคตรหลายเลย
เหลือแล้วเนาะ ไข่เดียวนี่ก็ได้สี่ร้อย
แต่ว่าต้องได้เอากะลุงกลมดำนำได
เอ้ยมันบ่แล้วดอกน้ำมันมืดแล้ว สิได้ดำสิโตจู้น้ำมานี่ ขึ้นมาภายนี่ ภายใต้มันบ่ได้ดำนี่มันมืดน้ำละ
โอ้ยคันได้คนงานก็ดูดแล้ว
สิเอาแต่หน้าน้อยนั่นแล้วเอามืดแล้วมานี้มาขึ้นล้อมกลางนี่
เอามาดู
ยันแต่
มาพี่
ยันแต่บ่มีคนหั่นแหละ นั่งเบิ่ง บ่ได้ก็โทรหาแม่ย่าได้จักหาหกคนมาตื่มกัน ให้แม่ย่าหาให้อึดคนงานพี่น้องเอ้ยดำพร้อมกัน ผล ผลตก รวดเดียวปีนี้ทางใดก็ตกกันเด้ แม่ว่าให้เอาหากมันไปทางพี่
ตรงไหน
อย่ามันไปทางใดก็มันได้มันปล่อยเข้าขาง
คือนั่งลก
โอ้กงโก้โลกบ่เป็น
ที่ไหนตั้งเด้อ
โลกบ่เป็นหยัง
ตั้งมานั่งเด้อจะนั่งหน้า
มันคืออยากลกลกเนี่ย
ต่วนมันสิหันรถไถ ให้เจ้าไปขับเอาโลดซะ มันสิหันรถไถมันจังสิมา อีดำน่ะบ่ได้มาบอกล่ะ พังเบิ่งมื้ออื่นบ่จ๊ะมื้ออื่นพู้นแล้วบ่ได้มามื้อนี้นะ เอาบักไก่
เป็นหยัง
บักไข่ก็เลี้ยงงัวอีแคทก็สิลงดำนำบ่าวฮิป มื้ออื่นบ่หรือจั่งใดแล้วบอกล่ะ
โอ้ยอย่าได้บ่
มันก็ขาดอยู่ได้
บ่ให้ให้บ่ออกให้บ่ออก
อืมเขาหน้าหวานเขา
ก็ว่าอยู่เป็นยังมือมันคือโพงไว้ล่ะ
เขาหน้าหวานเขาตัวนี้น้ำแสบ่คือบ่ออก อืมพี่น้องเขาหวานเบิดเลย จากที่เคยเป็นนาเหือหลายปีนะตัวนี้
โอ้คักลีเขาหน้าบ้านนะบ่ได้บัดได้บิด
นี่พี่น้องเขาหน้าหวานแล้วนะเขียวๆนะ
ที่นานี่สิหาบ้านชูมัน เที่ยงหรือบ้านเบิดเลย
ขาดแห้งบ่เฮ้ยคือบ่ลกทางอื่นนำ
คือกันนั่นแหล้วเนาะใส่ปุ๋ยเบิด
มันกำลัง
ว้าบ่นี่ลอยละงามมาลีลอย
มันกำลังกินผุย
ปวดปวดแล้วเด้อหั่นน่ะ
แต่มันลกหมวนอะไรได้
อือ พอนใส่โลดหมด
งามแห้งพี่น้องเอ้ยกะก็ได้ โอ้ โคตรงามเลย
ให้เขาลกไปจนหน้าเลยเด้อบ่ได้ให้ฟ้าเด้อ เอามันแล้วเลยบ่ต้องบ่ต้องดึงทิมเอาเบิด
เอาเบิดเอาเบิด
บ่ได้เสียดายบ่ได้ย้านว่ามัน
คันมันเหลือป้าตวนว่าป้าตวนสิมาลกเอา
เค็มมันบ่เค็ม บ่มีเหลือ บ่ได้ใส่ ใส่สามใส่ สองสามสามสี่แล้ว
ดำนาบ่เป็นได้คำบ่ดำ มาคนกะนะคะ
แล้วจักมัดเลยพอสิบแล้ว
เฮา
หึ
เฮาได้สองหมัดแล้วได้
อืม
คือบ่ย่างไปปล่อยงัวเลยนะ งัวกับพันปล่อยซ้ำ กะบ่แม่นตาน้อยๆ <laughs>
เราก็สิมาแปดโมงเจ็ดแปดโมงคือคือมื้อวานนั่นแหละเราอะ
กะตาบักใหญ่
อันคือ คือมาเมื่อวานนี่
ก็เรียกว่าซีตานี่ก็แล้วนะ ทีนาน่ะตกสองตา
แล้วเจ้าโต๊ะยังไรนะจ๊ะ
ทุกนี้เราเทิงสอบตกสองตาเทิง
โอ้ยจังไงกับบ่พ่ออีกก็ไปเอาน้ำปลาดำ
บ่พอสิว่านเอาให้มันเพียงนะพอสิว่านมึด บัว
เอาแล้วพี่หนาเจ้าเฮ็ดด้วยกันนะ
อือ พอได้แต่กินนี่แหละเฮามันบ่ มันบ่คุ้ม
เบิดหลายดำไปแล้วเอ้ย
ทั้งดำแล้วเพิ่นยังเกี่ยว
เอ้าเขาว่ามันบ่เกี่ยวว่าจ้ะ
เกี่ยวมันก็มันก็ไว้ เกี่ยว
หน้าหวานเบิดพี่น้องเอ้ย
เออเขาขดหมวนเลย
บ่ได้มีหญ้าได้นาเขาเจ้านะ เขียวปื้อเลย
ตกใจนี่นะมันเอาลาย
ลุงแบะมาใส่ปุ๋ยเบย เราค้างน้ำไว้เบยลุงแบะ
ทางนั้นเราใส่ปุ๋ยเนาะ
ตัวนี้กำลังหากะหวานบางบ่เฮิงพี่น้องเนี่ยนี่มันหากะขึ้นนี่
หน้าว่านมันก็มองงามมองบ่แล้วมันก็มีหมองมีหญ้าหมองบ่มีแล้วเนาะ มันงามมันก็บ่งามคือว่าแล้ว แต่ว่าได้กินอยู่
ได้กินแต่เขาเจ้าก็สีดคุ้มหญ้าแหละแรกๆกะ ถอนกะมื้อนี้ก็มื้อเอิญเนาะแต่ว่าจักสิได้ส่ำใดถอนก็ได้
โอ้ย สิได้เด้คันนั้นมันแข็งกว่านี้นี่ ก็ปวดเด้อนี่นะร้อย ดึงล่าวแห้งผัดขาด
ให้อื่นนะจ๊ะเฮ้ย
เอามือเดียวกันเนาะ
บ่ก็เลือกโลกให้มันอันนั้นในนั้นมันก็สิเหลืออยู่แล้วกานะ ก็เลือกโลกให้มันโลกง่าย
คืออย่างว่าคำบ่ทันกินหยัง
แกงหมัดกา
มาเบิ่งนั่นแหน่นั่นแหน่
<laughs> ตะกี้เพิ่นมัดกะบ่เป็นนะตะกี้
เฮาเฮาได้ซองหมัดได้
บัดนี้เมียฆ่าลูกน้อยแล้วเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นเฮ็ดเป็นเลยบัดนี้ ของตะกี้เอาแต่ลูกเนาะเราก็บ่ได้ค่อยได้เฮ็ดหยังเอาแต่ลูกเลี้ยงลูก
เอาแต่บักแวน่ะ เอาแต่บักแว
เบิ่งเองเลี้ยงเองนะพี่น้องแบบบ่ได้มีพอดีแท็กเพิ่นบ่ได้ค่อยเอานำปานใดลูกบ่ได้ค่อยเลี้ยงมีแต่เลี้ยงนำกลางคืนมันให้ กลางเว้นแล้วก็หาอยู่หากินแล้วก็เฮ็ดเวียก เมียก็ทั้งขายเครื่องทั้งเอาลูก
ผัดขวดคนมาซื้อของมาอีมี
คนมาซื้อเครื่องกับป้ามันให้อยู่แล้วก็ไปขาย บรรยากาศพี่น้องเอ้ยยามเช้าๆลกกา
คู่ คู่หนึ่งสองปัญหา
คู่ละห้าบาทท่านผู้ชมเอ้ย หากมันพออยู่เฮ้ย
อืม
อืมพลอย นี่แถวนี้
บ่ได้หยาบได้หนีมันก็
นี่แถวนี้พลอยทางนี้นะ
ต่างแต่ว่ามันอ่อนซื่อๆบ่เฮ้ย
อืม ก้าข้าวอันนี้มันก็จะหยาบเลยเนาะ
อืม
ข้าวเตี้ยข้าวน่ะ
อืม
มันห่างมันหลาย
อืมหากลายขาวเตี้ยขาวพี่น้อง
เตี้ยข้าวแบบนึงให้เซ็
เตี้ยตัวหอมแห้งๆนะเฮ้ย
เออ ไปไปโลกเบิ่งเลยไปอยู่เทิงน่ะ ไอ้เตี้ยแดงน่ะยังเฮิงสิห่าง
อยากหยาบอยู่ ก็หยาบก็สมหากมันก็ยังว่าขาวเตี้ยขาวหนึ่งยากไผก็เว้า โอ้มันนี่พี่น้องเอ้ย เทวดาเปิดไพ่แห้งแท้เปิดเบอร์ได้ปะ โอ้
ข้าวน้ำหน้ามันได้หนึ่ง
มีปลายไม้นะ
มันยัง
คันต้องลกกะสองมือนะพี่น้องมันถึงสิได้ หาคนงานกันยาก เออสิโทรหาแม่บักดำก่อน หามาสิหลายคนในเด้อมาเอิญนะมาลก
บ่เฮ็ดบ่เป็นแหละ
มาหรือนะตัวไรก็ได้ ไปห่วง
มาลกนะ
เฮ็ดบ่ได้
กิน
เอาเน้นซะตั้งหลังพูน
นี่นี่จับนี่น่ะ
ว่าบ่ได้อันนี้
มันใส่ลายเนาะมันจะบ่ง
พงจะเอาตอกมัดน้อยมา
นี่นี่เอาขึ้นมาเนี่ยนี่
แล้วก็จับนั่นเด้แล้วก็เบิ่งพ่อที่หนน่ะ
นะมันสิน้อยยังนะ
ข้างบนบ่เป็น
อ้าวหมุนกลับคืนมันก็บ่ได้แล้ว
น้ำก็บกลงบกลงพี่น้องเอ้ย
ได้สามมัดแล้วเด้อนะ ได้สามมัดแล้ว
ที่หยายังลุกกะ
คันคันเห็ดดีๆดำทีๆพ่อพุ้ยนั่นได้ร้อยกว่าสอบพี่น้องหน้าเฮานะ
ข้าสิหนาบ คู่ละห้าบาท
บ่ได้หลายเนาะ น่าจะให้สามสี่สิบไห้
อืมพอทั้งนี้แล้วมันลกบ่ม่วนลกม่วนหางเดียว
อย่านั่งแซ่ละเด้อ อย่านั่งแซ่
เสียไม่แซ่บเลยนะ
ส่งบ่ได้อึด
อย่านั่งแซ่ได้อย่าแซ่ได้น้ำสิขาวอีปี
เฮาบ่ได้นั่งแส่แบบนั้นนี่เฮาโกงโก้นั่นนี่
ส่งวอร์มเดี๋ยวตัวบ่มีสิบนะพัดบ่อันบ่นุ่ง
มันปักมันสา
งามพี่น้องเอ้ยกะปีนี้เนาะ เพราะว่าเฮาเปลี่ยนตกเนาะบ่เคยตกจักเถื่อแถวนี่มีแต่ตกแต่แถวนี่ ปีนี้ปะเพิ่นแถวนี่ มาตกแถวนี่ลองเบิ่ง ไผเขาเบิ่งคลิปก็มาลกเด้อมาเอิ้นเด้อคันเบิ่งบ่ทันมื้อนี้ก็ได้ เบิ่งสิโทรนำคนงานก่อน